ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุขุสุคน นั่งลง เก็บบักหญ้าให้แหน่คันอยากกิน เก็บบักหญ้าให้มันเบิดคันอยาก
ใช้บักหงากะ
เอาก็หาเบิ่งติ มันก็มีหลายอยู่นี่
วัดแหละ
ฮะ
วัดแหละทั้งนี้นะ
สบายดีพี่น้อง สะพอนสิไปในเมืองก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สะพอนมีข่าวดีเนาะ สิเข้าในเมืองก่อนเนาะ มีข่าวดี ข่าวดีกะข่าวดี
มันฮ้อนแดดนะแม่
ข่าวดีหยังกะท่าลุ้นท่าชมเนาะ
อีแม่เอ้ยมันฮ้อนแดดเด้
ให้จ้าจ้าเก็บบางหญ้าให้
อีแม่มันฮ้อนแดด
มันแดดบ่ พุ่นไปยืนพุ่น ชงมีแต่บักหญ้าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าก็อยู่นี่ หากินก็อยู่นี่ เอ้ย เข้าในเมืองก็อยู่นี่เนาะ นุ่งไปหากินนำ นุ่งเข้าเมืองนำ มันยามสิไปเมืองก็เก็บบางหญ้าออก
เบิดเลย เหรอ เออ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง มาจกบัตรประชาชนแม่ออกนี่ ไปบ่ได้เงินได้
เจอ
สะพอนมีข่าวดีเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง
มาเข็ดหนึ่ง
เมืองนอกเนาะ เพิ่นโอนเงินมาให้
เมืองนอก เมืองนอกเนี่ย
จำนวนเท่าใดก็ท่าลุ้นท่าชมเด้อพี่น้อง
จะเลือกอะไร
เพิ่นฝากมาให้
เอาลูกจะได้แน่ยา
พอได้ซื้อขนมให้จ้าจ้า พอได้ซื้อกับข้าว พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน เติมเน็ตลงคลิปเนาะ จำนวนเท่าใดก็ท่าลุ้นท่าชม มื้อเช้านี้ก็ไปใส่บาตรมาเนาะ ก็สวยเติบละ จ้าจ๋าสิกินหยัง
อีบะเกาะ
สบายดีป่าลุงได้ไหม
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
แล้ว
จอยเนาะ
สบายดีป่าลุงกับหมักหนัก
หยอด
กับหมัก
กำลังเบ่งๆขึ้นช่วงนะ ช่วงเฮ็ดเฮือนเนาะ
หมา
พอเพิ่นได้กิน
ลันนัน
อาหาร <laughs> ช่วงนี้เพิ่นได้กินแต่เห็ดกับหน่อไม้
ตุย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 
ก็เลยหยอด
ตุย
ก่อนสิไปกะสาวพรก็อยาก มีเรื่องกล่าวอยู่เล็กน้อยเนาะ เรื่องเกี่ยวกับ สาวพรลงคลิปมื้อนั้นแหละเนาะ จุดประสงค์กะ สาวพรกะ ก่อนอื่นกะ กราบขอประทานอภัยนำ แม่สิงคโปร์เนาะสาวพรเองก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิ มาประจานอิหยังเพิ่นดอกเนาะ เพราะเพียงแต่ว่า สาวพรบ่รู้สิเฮ็ดแนวใด เพราะว่า ติดต่อเพิ่นก็ติดต่อบ่ได้เนาะโทรไปถามบ่าวแพงบ่าวแพงก็ว่าเพิ่นบ่ได้โทรมา แล้วก็ โทรมาก็ ถามว่าโทรมาอยู่ แต่ก็บ่ได้คุยเรื่องเจ้าบ่าวแพงว่าบ่ได้คุยเรื่องสาวพรก็เลยถามว่าแม่เพิ่นว่าแนวใดโทรมาแล้วบ่ ค่าช่างเพิ่นว่าแนวใดบ่าวแพงว่าบ่ได้ว่าแนวใดเอื้อยว่า ยังบ่ทันว่าแนวใดว่ะเพิ่นโทรมาอยู่หากเพิ่นโทรมาก็เพิ่นก็เว้าไปเรื่องใหม่เนาะ แต่ สาวพรก็รอเพิ่น แต่เดือน 4เนาะรอคำตอบจากบ่าวแพง เดือน 4ก็เบิด ก็สาวพรก็ยังบ่ได้ถามบ่าวแพงมาตกมา มื้อวันที่เท่าใดน้อสาวพรโทรถามบ่าวแพง วันที่29บ่หรือ30นี่แหละ สาวพรก็แชตไปถาม โทรก็โทรเนาะบ่าวแพงก็ว่าคุณแม่ ยังบ่ได้โทรมาว่ายังบ่ได้ว่าแนวใดอีกคือเก่าเนาะ จุดประสงค์ก็สาวพรอยากให้เพิ่น ฟ้าวโอนให้ช่างหั้นแหละเนาะแต่ว่าสาวพรก็ บ่รู้ความสิเว้าหั้นแหละพี่น้องเว้าบ่เป็นหั้นแหละ ความหมายก็เลยเว้าออกไปแบบนั้นแต่ว่าสาวพรความหมายของสาวพรน่ะ บ่ได้คิดว่าสิไป ประจานคุณแม่หรือว่าอิหยังเนาะ อยากคุยทางโทรศัพท์หั้นแหละแต่ว่า แต่ว่าก็บ่ได้คุยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ติดต่อทางบ่าวแพงเนาะ สาวพรเองก็บ่รู้สิว่าแนวใด ถามบ่าวแพงก็ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องสาวพรเนาะ บ่ได้เว้าเรื่องค่าช่าง สาวพรเองก็บ่จักแนวสิเว้า ช่างเพิ่นก็มาถาม ถามเรื่อยๆเนาะ สาวพรก็กดดัน สาวพรก็ขอเพิ่นเลื่อน ก็ขอแล้วขออีก สาวพรก็ให้เวลาคุณแม่เพิ่นหั้นแหละเนาะ จั่งขอช่าง ขอแล้วขออีก มื้อนั้นเพิ่นก็ว่า อยากได้เงินซื้อน้ำมัน สาวพรก็บ่รู้ว่าสิแก้ปัญหาแนวใด ก็เลยลงคลิปไปแบบนั้น เจตนาบ่ได้เจตนาสิแบบลงประจานคุณแม่ตั้งแต่ใดเนาะ แล้วก็บ่ได้ว่าสิไปโทษทีมงานที่เพิ่นบ่ได้มาแก้ไข บ่ได้มาช่วย สาวพรเองก็บ่ได้คิดถึงขั้นนั้นเนาะ ก็เพียงลงไปแค่ว่าเพิ่นให้เพิ่นรีบโอนมาให้ค่าช่างซื่อๆ สาวพรเองก็บ่รู้ความสิเว้าเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรก สาวพรก็บ่เคยเฮ็ดคลิปเป็นตัวของตัวเอง บ่เคยเว้าเองเนาะ มีแต่ป้าเม้าเป็นคนเว้าให้ สาวแพงเป็นคนเว้าให้ บ่าวแพงเป็นคนเว้าให้ แล้วก็เฮ็ดเองมันก็อาจสิบ่เหมาะสม บ่ควรเนาะ เพราะว่าสาวพรก็บ่เคยที่แบบ แม่นแท้ก็จริง สาวพรขอความช่วยเหลือจากป้าเม้า สาวแพง เขยเฒ่าเนาะ แต่ว่าที่ว่าบ่ได้ปรึกษาทีมงาน มันก็มีเหตุผลหนึ่งที่สาวพร ที่เรื่องโครงหน้าเนาะ ก็มีเหตุผลหนึ่งที่สาวพรบ่ได้ปรึกษา เพราะว่าเงินก็มาสายบ่าวแพงเนาะ สาวพรก็โทรหาแต่บ่าวแพง ปรึกษาแต่นำบ่าวแพง เพราะว่าเงินก็มาสายบ่าวแพงเนาะ บางที เพราะว่าสาวพรเองก็ฮู้ว่าเงินมาทางบ่าวแพง สาวพรก็สิโทรหาแต่บ่าวแพงเนาะ ปรึกษาแต่ทางบ่าวแพง เฉพาะเรื่องโครงทางหน้า ที่สาวพรเปลี่ยนเอาไม้ก็คือทุกคนฮู้ผ่านๆมาแหละเนาะ ส่วนโตคุณแม่เองเพิ่นก็ฮู้อยู่แก่ใจเนาะ สาวพรก็บ่อยากเว้าหยังหลายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งงัวนี่
คุณแม่โตเพิ่นเองเพิ่นก็ฮู้อยู่แก่ใจว่ามัน
เบิ่งงัวอยู่ มองเห็น
มันเกิดหยังขึ้นกับสาวพร แล้วก็เพิ่นก็ฮู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นหยัง ย้อนหยังเนาะ สาวพรก็บ่อยากเว้าหยังหลาย พี่น้อง สาวพรก็สิไปปากช่องแล้วเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นสาวพรก็ขอโทษขออภัยนำคุณแม่สิงคโปร์ แล้วก็นำแม่ละไม้หลายๆ แล้วก็นำผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นเอื้อยปุ๋ย แล้วก็เอื้อยอำพร เอื้อยออนอุมา แล้วก็เอื้อย แล้วก็พี่พัดเนาะ ก็นำเอื้อยพัดนำ แล้วก็นำพี่ปุ้ยนำ แล้วก็นำผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุคนนั่นแหละ นำแม่อนงเนาะ หลายท่านหลายคนหั้นแหละเนาะ จุดประสงค์ก็บ่ได้มีความหมายว่าสิไปก้าวร้าวอิหยังเพิ่น บ่ได้ไปให้สาวพรเว้าบ่เป็นเนาะ บ่เคยเว้าเอง มีแต่สาวแพงป้าเม้าเป็นคนเว้าให้ ที่สาวพรบ่ได้ไปหาทางบ้านนาโมงก็ช่วงนี้ก็มันก็บ่ค่อยมีงานที่ผ่านมา ที่ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ ที่ช่วงหนึ่งที่สาวพรไปหาป้าเม้าดู๋ๆ บ่อยๆ น่ะ ตอนนั้นสาวพรยังอยู่นำเอื้อยอยู่เนาะ ยังอยู่นำพี่สาว อยู่บ้านหนองซีโนเนาะ ก็ค่อนข้างก็สิมีเวลาแหน่ เพราะว่าบ่ได้สนนำแลงนำงาย บ่ได้อันนั้นเนาะ มีแต่เอื้อยเฮ็ด มีแต่หลานเฮ็ด สาวพรก็มีเวียกไปก็ไปเนาะช่วงนั้น แต่พอหลังจากที่สาวพรออกจากเพิ่นมา มาอยู่นาเนาะ สาวพรก็เริ่มห่างกับเขาป้าเม้า บ่ค่อยได้ไปดุ ไปแต่ยามเพิ่นมีเวียกมีงาน ช่วงคันเพิ่นโทรมามีเวียก สาวพรก็ไปช่วงนั้นเนาะ พอหลังจากมีเฮ็ดยกโครงเรือนขึ้นมา เฮ็ดเรือนขึ้นมาก็สาวพรก็ยากเนาะ ยากเวียกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ก็คือบ่าวแพงเพิ่นมาเฮ็ดโครงนี่เนาะ สาวพรเองก็คือบ่าวแพงเห็นหั้นแหละ คือเคยเฒ่าเห็นเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็สิยากแหน่จักหน่อย และหลังจากนั้นก็มีแต่เวียกแต่งานบีบรัดเข้ามาเนาะ บางทีก็เวียกบ้านการเมืองแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำบ้านนำเมืองเขาเจ้าแหน่ พรเองก็รับภาระบาดนี้ หลังจากออกแต่พี่สาวมาก็บ่ค่อยได้ไปดุ ถ้ามีเวียกมีงานก็ญาดเวลาไป ช่วงหลังๆ มานี่ก็บ่ค่อยมีงานเนาะ คือเพิ่นแจกข้าวปุ้นหว่างหนึ่งหั้น สาวพรก็ไปอันนั้นเนาะ ไปนำพี่น้องเข้าโรงบาลก็บ่ได้ไป เพราะว่าบ่าวแพงก็แชตมาบอก ก็จนสาวพรไปฮอดโรงหมอแล้วจั่งได้แชตมาบอกเนาะ เพราะว่าสาวพรไปแต่เช้า ไปโรงหมอมื้อนั้นน่ะ บ่าวแพงเพิ่นแชตมานะ สาวพรอยู่โรงหมอพู้นเนาะ เห็นข้อความเพิ่นเด้งขึ้น กับป้าเม้าเพิ่นก็โทรบอกอยู่ แต่ว่าสาวพรก็บ่ว่าง เพราะว่าถ้าออกมาอยู่แบบนี้กะสาวพรเองก็ได้รับเวียกรับภาระเนาะ เวียกบ้านการเมือง เพิ่นเฮ็ดอิสังก็ไปนำเพิ่น เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็เฮ็ดนำเพิ่น เพราะว่าสาวพรก็บ่มีคนเปลี่ยน ก็คือผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ FC ทุกท่านเห็นน่ะเนาะ สาวพรก็บ่มีไผ พ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว ลูกก็ยังน้อย และบาดนี้ก็พ่อเพิ่นก็ไปเวียก เพิ่นหาซักหืดซักยาให้คน ປິ່ນປົวคนเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้าน มีแต่ไปกับไปเพิ่นก็ได้ สาวพรก็เลยรับเวียกรับภาระก็บ่มีผู้เปลี่ยนเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคน ที่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไป ความยากของแต่ละครอบครัวมันก็มีเบิดแหละพี่น้อง ไผก็ยากเนาะ แต่ว่าเพิ่นยาก แต่ว่าเพิ่นมีเวียกมีงานเฮ็ด เพิ่นก็ต้องได้ไปเนาะ ทีมงานก็ได้ แต่สาวพรก็ เพิ่นโทร ลางเทื่อเพิ่นก็โทรมาบอก ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้บอก ไผก็
ช
บางทีบอกก็สาวพรก็ยาก เวียกก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะเป็นหยังจั่งไปดุ เพราะว่าอยู่นำพี่สาวเนาะ อยู่นำพี่สาวมันก็สิค่อนข้างก็ มันก็สิง่ายแหน่การไปการมาเรา แต่พอออกมาอยู่โตเองแล้วมันก็ยาก ทั้งภาระครอบครัว
แล้ว เราไปไล่ไก่อยู่ได้เลยเพื่อนเลย
ก็อยากให้ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนเข้าใจนำกันเนาะ
ไก่มันเขาไปเจ้าเขาเลย
ส่วนที่อันนั้นก็คือ แม่สิงคโปร์เพิ่นก็อาจสิรู้อยู่แก่ใจหั้นแหละเนาะ ว่ามันเป็นหยังเกิดญ้อนหยัง สาวพรก็บ่อยากเว้าหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย เว้าไปก็ส่ำเราแก้โต ก็เลยสาวพรก็สิขอจบเรื่องวุ่นๆไว้ส่ำนี้เนาะ บ่ได้คิดหยังหลายเด้อ บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายให้ไผเนาะ สาวพรก็เพียงเว้าไปก็ญ้อนรู้เท่าบ่ถึงการณ์เนาะ ก็ขออภัยนำหลายๆเบิดซุผู้ซุคน นำ FC นำ บางทีก็เว้าไปมันอาจจะบ่ แล้วแต่มุมมองของคนเนาะ สิมองไปทางดีมันก็ดีนะ
อย่าเพิ่งถูดจ้าเอาจ้าเลย
สิมองไปทางผิดมันก็ผิดเนาะ อ่ะสาวพรก็สิไปปากซองแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นถ้าชมว่าข่าวดีอิหยัง สบายดีอีกรอบพี่น้อง
แม่จะบายบายยังแม่จะบายบายยัง
มาแล้วเนาะ มาแต่ในเมืองแหละพี่น้อง เขาตอนเขาในเมืองบ่ได้ถ่ายเนาะ
เอ้ ยแม่จะบายยัง
ไม่บายแนวจ้ำมันสาวพรไปเอาเงินมาเนาะ
คุย
กะ
คุย คุยเงินพันกีบ สองใบ เงินพันกีบสองใบ
สาวพรไปเอาเงินมา 2,000 บาทพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้สาวพรเนาะ อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ 2,000 บาท แต่ว่าสาวพรซื้อน้ำมันรถแน่เนาะ ซื้อน้ำมันรถอัน 50,000 เนาะ ก็เหลืออยู่อัน เหลืออยู่อัน 400,000 300,000 ปลายเนาะ เหลืออยู่พันบาทกับ 300,000 ปลาย หับมาแล้วเด้
บอกมาแน่นี่บอกมาแน่
อเนาะ ก็ขอบคุณไปทางอัน คุณลุงเนาะ อยู่ทาง
นี่
ต่างประเทศพู้นแหละ เพิ่นบอกให้สาวพร 2,000 บาทเพิ่นว่า
เกิดมันน่ะมัน
ฝากมาให้ซื้อแนวอยู่แนวกิน
อยากเกิด
แล้วก็ฝากมาให้ซื้อบัตรเติมงอกเติมเงินไว้ถ่ายคลิปเนาะ
มันของกันไม่เสร็จ
สาวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อ
มาเกิดมึงเป็น หมา
ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ
อุ้ยอะไร
แล้วก็คนในครอบครัวของ ลุงนำเนาะ
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
ก็ สาวพรก็ ดีใจเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็บอกให้สาวพรน่ะซื้อหมากไม้ให้ลูกกินแหน่เด้อเพิ่นว่า แต่สาวพรก็บ่ได้ซื้อเนาะ สาวพรก็สิ ซื้อแต่แนวอยู่แนวกิน แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็สิโฮมไว้เนาะ โฮมไว้ ไว้ให้ค่าหนี้เพิ่นหั้นแหละเนาะ โฮมเล็กโฮมน้อยเทื่อ
แล้ว บอกมาเนี่ย
มีผู้ใหญ่ใจดีให้อีกสาวพรก็สิโฮมไว้อีกเนาะ เอาไว้จ่ายหนี้พี่น้องเอ้ย เอาไว้ซื้อบัตรเติมเงินแหน่เพิ่นว่า
บอกมาเลย
สาวพรก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่
แล้วก็ที่ผ่านมาสาวพรก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ นี่ก็สาวพรก็สิ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเนาะสาวพรสิไปหา
สบายดี
แนวอยู่แนวกินก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยัง